คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีขาลหรือคนเกิดปีเสือนะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ในเดือนธันวาคมนี้เราจะมาดูกันว่าคนเกิดปีขาลจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีขาลหรือคนเกิดปีเสือนะครับส่งท้ายปลายปีมีไพ่แปดเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายครับไพ่ใบนี้จะนำพาการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาให้นะครับ ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานเจอกับเรื่องร้ายๆหรือว่าเจอกับเรื่องที่ทำให้เรานั้นอึดอัดใจไม่สบายใจในเดือนธันวาคมนี้ส่งท้ายปลายปีจะเป็นเดือนที่ดีขึ้นของคุณครับคนเกิดปีขาลทั้งหลายไพ่แปดเหรียญเนี่ยจะพูดถึงการได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะครับรวมถึงการได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายหัวหน้างานมากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ได้แสดงฝีมือหรือว่าได้รับโอกาสในเรื่องงานนะครับรวมถึงการมีเกณฑ์ได้เติบโตในสายงานในสายอาชีพที่ทำก็ได้ด้วยเช่นกันครับในเรื่องของการทำงานไพ่ใบนี้ยังพูดถึงการมีเกณฑ์ได้ทำมากกว่าหนึ่งอาชีพนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดูจะวุ่นวายสำหรับคนเกิดปีขาลอยู่เหมือนกันนะครับในเรื่องของการทำงานบางคนเนี่ยถ้าไม่ใช่การทำมากกว่าหนึ่งอาชีพจะเป็นลักษณะของการต้องจับงานสองงานทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะครับก็เป็นเดือนที่อาจจะต้องจัดระเบียบในเรื่องของการทำงานวางแผนการทำงานให้ดีนะครับสิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้คือไพ่เดอะฟูลครับไพ่ใบนี้ เหมือนดาบสองคมครับในเรื่องดีๆก็คือการที่เรานั้นจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับหรือว่ามีโอกาสดีๆมีข้อเสนอดีๆในเรื่องงานเข้ามาแต่ในเรื่องของข้อเสีย ของไพ่ใบนี้ก็จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจครับอย่าผลีผลามตัดสินใจรวมถึงการทำงานที่ต้องรอบคอบให้มากระวังความผิดพลาดที่มาจากความไม่รอบคอบหรือว่าไม่ละเอียดของตัวเราเองเป็นเหตุได้นะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งถ้วยเป็นตัวแทนของการที่ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับรวมถึงการที่ในเดือนธันวาคมนี้จะทำอะไรก็มักจะเป็นดีจะทำอะไรก็มักจะเกิดผลเพราะมีผู้คนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือแต่บางครั้งการตัดสินใจของเราในเดือนนี้นะครับอาจจะ พลาดได้โดยที่บางทีมันไม่ได้พลาดมาจากตัวเรามันอาจจะเริ่มต้นพลาดมาจากคนอื่นก่อนนะครับแล้วพอเราตัดสินใจไปอย่างนั้นอย่างนี้ก็อาจจะนำพาผลเสียมามากกว่าผลดีเพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจให้รอบคอบให้มากครับ ในเรื่องของเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจกิจการนะครับมีเกณฑ์ได้ขยับขยายหรือว่าลงทุนกับอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็จะไปได้ดีไปได้สวยด้วยนะครับแต่ต้องรอบคอบให้มากโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานกับ คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเรานะครับโดยเฉพาะถ้าองค์กรไหนธุรกิจไหนที่พนักงานหรือว่าลูกจ้างส่วนใหญ่แล้วอายุน้อยหรือว่าอาจจะเป็นวัยรุ่น Gen Z หรือ Gen Y ก็จะต้องนะครับยิ่งระวังให้มากเป็นพิเศษนะครับมีทั้งพระเดชมีทั้ง พระคุณควบคู่กันไปนะครับมีจิตวิทยาในการควบคุมหรือว่าอาจจะปกครองลูกน้องให้ดีด้วยนะครับ ในเรื่องธุรกิจต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะลงทุนอะไรไปลงทุนอะไรไว้นะครับจะเห็นผลกำไรที่ดีตอบแทนกลับมาแต่สิ่งที่จะต้องระวังคือระวังในเรื่องของเอกสารหรือว่าสัญญาต่างๆนะครับในเรื่องของการเจรจาธุรกิจก็จะต้องระวังในเรื่องของการเสียเปรียบด้วยขอให้ดูให้รอบคอบถ้าใครที่จะต้องมี ช่วงเวลาที่ต้องเซ็นสัญญากับ คู่ค้าคู่สัญญาทางธุรกิจในเดือนธันวาคมนี้ก็ขอให้ ตรวจทานสัญญาด้วยตัวคุณเองนะครับคนเกิดปีฉลูทั้งหลายครับ ส่วนคนที่ทำอาชีพค้าขายอย่างพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายไม่ว่าจะออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ที่มีหน้าร้านหรือว่าจะ ค้าขาย ในที่ต่างๆที่มีหน้าร้านนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ การค้าการขายจะดี รวมถึงจะพบเจอหรือว่ามีโอกาสได้เริ่มต้นกับช่องทางใหม่ๆ หรือว่าได้เอาสินค้าใหม่ๆมา เติมนะครับ ก็จะทำให้การค้าการขายดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือจะต้องค้าขายในสิ่งที่เรามีความรู้ความเข้าใจ มีความชำนาญ โดยเฉพาะอันนี้เน้นไปที่คนที่ค้าขายออนไลน์นะครับ จะต้องระวังตรงจุดนี้ให้มากนะครับ แนะนำว่าถ้าจะเอาอะไรใหม่ๆมาขาย ต้องเป็นสิ่งที่เรามีความรู้ความเข้าใจ แล้วจะทะยานไปได้ดี ส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายแบบมีหน้าร้าน จะเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีขึ้นนะครับ มีลูกค้าใหม่ๆเข้าร้านมากขึ้น ลูกค้าเดิมๆไม่ขาดสายครับ ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ พนักงานบริษัท หรือว่าเป็นลูกจ้าง หรือว่าทำอาชีพอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์ได้เติบโต ในตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่ามีข่าวดีในเรื่องงานเกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือต้องระวังความผิดพลาดที่มันมาจากการสื่อสารหรือการตัดสินใจนะครับ ต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้นะครับเอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านไป มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับ ว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีขาลหรือคนเกิดปีเสือนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีขาลหรือคนเกิดปีเสือนะครับ ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการเงินของคนเกิดปีขาลในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีทั้งไพ่ที่ส่งพลังงานดีๆ พลังงานด้านบวก และไพ่ที่ส่งพลังงานด้านลบขึ้นมา เตือนให้เราต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่หนึ่งถ้วยจะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องเงินนะครับ เงินที่รอคอย เงินที่หวังไว้จะมีข่าวดีให้ชื่นใจ การเงินในเดือนธันวาคมนี้จะ สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น ไม่ติดขัด ไม่ขัดสน ไม่ขาดมือนะครับ หรือว่าใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือ หรือว่าสามารถที่จะหาทางออกหาทางแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีขึ้นได้นั่นเองนะครับไพ่หนึ่งคทาจะเป็นตัวแทนของการมีรายได้ที่ดีขึ้นกว่าเดิม มีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ การเงินที่นอกจากจะไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือแล้วจะไม่เหนื่อยมากในเรื่องเงินด้วยในเดือนธันวาคมนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่ การเงินจะมีรายได้เข้ามาหลายทางรวมถึงรายได้จากช่องทางใหม่ๆได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินการเงินจะเพิ่มพูนมากกว่าในเดือนที่ผ่านๆมาครับคนเกิดปีขาลทั้งหลายครับในเรื่องเงินเงินทองทองมาดูสิ่งที่ต้องระวังกันบ้างนะครับไพ่ The Tower จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเหตุให้ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนโตไปกับเรื่องบางเรื่องครับโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับของใช้ในบ้านของใช้ใกล้ตัวหรือถ้าไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่ บ้านอาจจะมีเรื่องต้องซ่อมนะครับหรือว่าอาจจะต้องปรับปรุงบ้านก็ได้เช่นกันในเดือนธันวาคมนี้สิ่งที่ต้องระวังให้มากคือในเรื่องของของใช้ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับอาจจะมีเรื่องให้เสียให้ซ่อมได้ด้วยเช่นกันนะครับคนเกิดปีขาลทั้งหลายครับ เอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภของคนเกิดปีขาลนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดปีขาลหรือคนเกิดปีเสือนะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดปีขาลหรือคนเกิดปีเสือครับมีเกณฑ์โชคดีส่งท้ายปลายปีครับไพ่ The World เป็นตัวแทนของความบริบูรณ์ในชีวิตนะครับและเป็น หนึ่งในสี่ใบจากทั้งหมดเจ็ดสิบแปดใบ ในกองที่จะพูดถึงในเรื่องของความโชคดีที่จะนำพาสิ่งดีๆที่พลิกชีวิตหรือว่านำพาโชคลาภที่รอคอยมาให้กับคนเกิดปีขาลนั่นเองครับในเรื่องของความโชคดีแล้วยังมีไพ่สิบเหรียญที่จะพูดถึงในเรื่องของโชคลาภที่เรียกได้ว่ามีเกณฑ์จะมีโชคลาภได้เพราะไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของการมีเพิ่มพูนหรือว่าความมั่งคั่งในเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับ รวมถึงการมีลาภลอยหรือว่าลาภที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านให้ก็ได้เช่นกันนะครับไพ่ The Lover จะพูดถึงความโชคดีที่ได้มา โดยเสน่หาก็ได้ถ้าในเรื่องของการเสี่ยงโชค จะเป็นเรื่องของการที่จะมีความโชคดีจากคนที่เกิดในราศีเมถุนนำพาความโชคดีมาให้นะครับหรือว่าคนเกิดวันเสาร์ก็ได้เช่นกันหรือผู้สูงอายุนำพาความโชคดีมาให้ก็ได้เช่นกันนะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับแนะนำให้คนเกิดปีขาลนั้นทำบุญกับผู้สูงอายุผู้ยากไร้นะครับ หรือ ถ้าอย่างน้อยๆไม่สะดวกจะทำบุญหรือหากทำบุญแล้วต้องเบียดบังตัวเราเองหรือว่าเบียดบังผู้อื่นก็ขอให้เป็นลักษณะของการมีจิตใจที่เมตตาเห็นอกเห็นใจมีใจอันเป็นกุศลก็ได้เช่นกันครับคนเกิดปีขาลทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปก็ขอให้โชคดีส่งท้ายปลายปีกันทุกคนนะครับเรามาต่อกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพของคนเกิดปีขาลนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีขาลหรือคนเกิดปีเสือนะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับคนเกิดปีขาลหรือคนเกิดปีเสือในเดือนธันวาคมนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีขาลนั้นนะครับมีไพ่ราชินีแห่งคทาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงร่างกายดูจะแข็งแรงสมบูรณ์ดีไม่มีอะไรให้กังวลใจมากนักนะครับในเดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนที่ดูจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยหรือว่าหากเจ็บป่วยก็มักจะหายดีได้นะครับไม่ยากนักนั่นเองสิ่งที่อาจจะต้องระวังบ้างนะครับนั่นก็คือเนื่องจากว่ามีไพ่สิบคทาขึ้นมาเราจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการทำงานหนักเกินไปการเจ็บป่วยที่มาจากการทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะครับให้ระวังในเรื่องของโรคออฟฟิศซินโดรม หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับจะเกิดขึ้นกับเราได้ถ้าใช้ชีวิตอย่างขาดสมดุลพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ ไพ่อัศวินแห่งคทานะครับไพ่ใบนี้จริงๆแล้วจะพูดถึงร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้วก็ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยนะครับแต่ไพ่ใบนี้ถ้าใครที่ทำอาชีพที่จะต้องเดินทางบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไรเดอร์ทั้งหลายนะครับหรือว่าคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆเดินทางไกลนะครับให้พักผ่อนให้เพียงพอไม่อย่างนั้นให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยได้ครับคนเกิดปีขาลทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปนะครับก็ขอให้เดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างปลอดภัยกันทุกคนทำงานก็ขอให้ พอดีพอดีนะครับ ร่างกายของเราเราต้องดูแลให้ดีด้วยนะครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างครับว่าดวงความรักคนเกิดปีขาลนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีขาลหรือคนเกิดปีเสือนะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ คนเกิดปีขาลหรือคนเกิดปีเสือในเดือนธันวาคมนี้มีไพ่ห้าเหรียญครับ ไพ่ใบนี้ขึ้นอยู่ในเรื่องอะไรก็มักจะเป็นตัวแทนของความอับโชค ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันครับ ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ดูจะ โชคไม่เข้าข้างเอาซะเลยสำหรับคนเกิดปีขาลทั้งหลายไพ่ราชินีแห่งจันทร์จะเป็นตัวแทนของสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ดูจะอึมครึมไม่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์นั้นอาจจะต้องระวังในเรื่องของพูดจาผิดหูหรือว่าทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ หรือว่าอาจจะมีเรื่องที่อาจจะ ทำให้เมื่อทะเลาะกันแล้วเนี่ย มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะปรับความเข้าใจกันนั่นเองนะครับ ในบางครั้งความรักความสัมพันธ์ไม่ควรปล่อยให้ทะเลาะกันข้ามวัน แต่ในกรณีนี้บางทีนะครับ ไม่ว่าเราหรือว่าคนรักอาจต้องใช้เวลาในการเยียวยาเมื่อทะเลาะกันครับ คนเกิดปีขาลหรือคนเกิดปีเสือ ถ้าเป็นคนโสดกันบ้าง คนโสดเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่า แฟนเก่าคนรักเก่า อาจจะกลับมาง้อ เรียกได้ว่าอาจจะกลับมาขอคืนดี กลับมาขอปรับความเข้าใจไพ่หกถ้วยเป็นตัวแทนของการที่เรานั้นมีเกณฑ์จะได้ยินข่าวข่าวของคนรักเก่าแล้วหวั่นไหวหรือถ้าไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่คนรักเก่า กลับมาพูดคุยกลับมาขอคืนดีกลับมาทำให้เรานั้นหวั่นไหว นะครับแต่เนื่องจากว่ามีไพ่ห้าเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย ต้องอย่าใจร้อนอย่ารีบร้อนตัดสินใจอย่าปล่อยให้บรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับทำให้เราหวั่นไหวได้เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์บางทีก็ต้องใจเย็นๆนะครับยังมีอะไรที่มันดูอึมครึมไม่ชัดเจนเมื่อมีไพ่ราชินีแห่งจันทร์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจอย่างมีสตินะครับคนโสดทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีขาลผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตามไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวะอวยพรคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีขาลหรือคนเกิดปีเสือทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ